คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกกี้หวานเจี๊ยบอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันที่เกม Hot Hot Halloween นั่นเองถึงจะไม่ใช่ Halloween แต่เราก็จะเล่นเกมนี้เอ้าเกี่ยวอะไร เกมนี้อยู่ที่ค่ายฮาวานิโร่นะคุณผู้ชมอ่ะตารางการจ่ายของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะนี่คือสัญลักษณ์ Y ของเขาแล้วก็เป็นรายการจ่ายใดๆ something like that ตามนี้นะ เกมนี้คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบเข้ามาเรียงกัน 3 ตัว น่าจะจ่ายอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกฟีเจอร์ต่างๆเนาะ นี่ประมาณนี้แหละคุณผู้ชม มุกคิดว่าเกมนี้สัญลักษณ์ Y เขาน่าจะเป็นเหมือน scatter ด้วยนะ
Okay.
ถ้าเดาไม่ผิดเนาะวันนี้พกทุนมาที่ 1,000 เดี๋ยวเราเริ่ม bet ที่ 10 ไปเลยอ่ะ bet น้อยๆ bet น้อยๆแต่มุกจะกะว่าเอาอยู่ยาวๆลองดูซิว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไง คุณผู้ชมเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะกดไลค์กด Subscribe ให้มุกด้วยเนาะและที่สำคัญถ้าใครยังไม่กดกระดิ่งหู big win เลยเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชมเหอะแป๊บเดียวเรา big win แล้วเหรอ เฮ้ย big win แล้วเหรอ big win เท่าไหร่เนี่ยโอ้809โอ้แค่น้องผีคนนี้มา5ตัวก็คือ800แล้วเหรอเฮ้ยจริงๆถ้ามุกเล่นแบบไม่อัดคลิปอะมุกไปแล้วนะคุณผู้ชมถ้าอย่างเงี้ย move แล้ว <laughs> อุ้ย big win อีกแล้วอะเอา ดีอะคือเกมนี้คืออะไร มาแป๊บเดียวก็ big win ซะแล้ว big win มา2รอบแล้วรอบนี้เราจะไม่กดนะให้เขาไหลไปอ๋อ150ได้อยู่ ตอนนี้อยู่แป๊บเดียวก็บวกไป800แล้วนะคุณผู้ชมก็ดีอยู่นะเนี่ย ก็ดีอยู่นะเนี่ย เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องกระดิ่งกันใช่ไหมคุณผู้ชมต้องกดกระดิ่งด้วย <laughs> เวลาที่มุกอัปเดตคลิปทุกคนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรานั่นเองเพราะว่าหนึ่งก็คือมุกอัปเดตคลิปทุกวันไงก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดความสนุกสุดอร่อยแห่ถ้าความสนุกสุดมัน <laughs> ดูมุกไม่มีสาระนะคุณผู้ชมได้แต่ความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นเด้อ <laughs> ตอนนี้หมุนไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ มุกอยากเห็นนะวายเขาจะเป็น free game หรืออะไรยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะตารางการจ่ายเขาเป็นภาษาอังกฤษอะอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกเนี่ยแหละเราต้องให้ความสำคัญกับการศึกษานะคุณผู้ชม <laughs> นี่ไม่ตั้งใจเรียนไง เติมนี่อ๋อเขามีเหมือนแบบฟีเจอร์ช่วยที่เป็นเหมือนระเบิด อันเนี้ยระเบิดตึ้งมาอู้นี่ไงวาย2ตัว ไม่ให้หรออ๋อไม่ใช่ น่าจะ3ตัวขึ้นไปมั้งคุณผู้ชมค่อยจะเป็นเหมือน scatter เนาะ อ่ะบวกมาเล็กๆน้อยๆอ่ะเล่นไปดูก่อนนะคุณผู้ชม มุกจะไม่ขยับ bet ขึ้นนะไปเท่านี้แหละ ตุ่มนี่ไงได้สีชมพู อ๋อปกติมันถึงจะเป็น1อันถ้าระเบิดตุ้มก็คือ มันก็จะเป็นเหมือน2อันอย่างนี้หรอ เฮ้ยน่ารักอยู่นะ big win ปะเนี่ยได้4อันอ๋ออันนี้ไม่ big win น่าจะเป็นการจ่ายน้อยของเขานะ เฮ้ยแต่เกมนี้สีสันสดใสนะคุณผู้ชมอู้ได้เลข7เอ้าเลข7 2อันก็ big win แล้วหรอ big win แล้วหรอ เฮ้ยอะ เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ยเราจะให้เขาหมุนไปเลย หมุนไปเลยติ้วติ้วติ้วนะคุณผู้ชมเราจะไม่กดไงเรารอลุ้นจะได้ตื่นเต้น ตื่นเต้นจริงเป้า โอ้บอกมา225จริงๆเกมนี้มันก็ ไม่ได้อะไรนะคุณผู้ชมถึงมันจะน่ารักก็เถอะแต่จริงๆเขาก็ดีอยู่ นี่บอกโอ้เสียดายแล้วไม่ได้ผี สีฟ้า นี่ไงระเบิดไวเอ้า big win ไอ้ไม่ใช่ free game เฉย free game เฉยกดไปเลย อ๋อได้6 free spin อ๋อเราได้วายเมื่อกี้2ตัวใช่ไหมแล้วเขาระเบิดบุ้มเป็น3ตัวอย่างนี้หรอ เราก็เลยได้เหมือนแบบ วาย3ตัวอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ โหยแต่บวกมานิดหน่อยอะ free game อะ นี่แหละคุณผู้ชม free game ไม่ได้การันตีว่าเราจะแตกระเบิดระเบ้อเสมอไปนะคุณผู้ชมจริงจัง ตุ่มโอ้ขนาดระเบิดมาก็ยังไม่มีอะไรเลย โอ้บวกมา55ไปต่อนะ ทั้งหมดก็คือ โอ้โห free game 98แต่ไม่เป็นไรไงเพราะว่าช่วงตอนที่เราหมุนเรา big win แล้วไงตอนนี้เราก็กำไรกลับไปนิดหน่อยนะคุณผู้ชมเรามา 1,000 เนาะกลับไป 900 ก็โอเคแหละเนาะคิดว่าน่าจะโอเคแหละสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกกับเกมนี้สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปร่วมสนุกกันได้นะคุณผู้ชมเกมนี้อยู่ที่ค่ายฮาบาดิโลเนาะชื่อเกมว่า Hot Hot Halloween นั่นเองสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมบ๊ายบาย